ผมว่าในเวลานี้เราสามารถพูดได้นะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยเข้าใกล้กับคำว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เป็นคุณค่าที่เขาคู่ควรด้วย แต่ว่ามีนักเตะหนึ่งคนครับที่เพิ่งย้ายมาแล้วก็สร้าง Impact ให้กับทีมชุดนี้เป็นอย่างมาก คนคนนั้นคือเลอันโดร ทรอสซาร์นี่คือของดีราคาถูกที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพครับ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงติดตามได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ ก่อนหน้านี้นะครับหลายคนตั้งคำถามเรื่องของการซื้อเลอันโดร ทรอสซาร์ในวัย 28 ปีเข้ามาสู่ทีมในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดหน้าหนาวด้วยราคาที่ยิบย่อยมากๆ คือ 26 ล้านปอนด์ครับ ซึ่งเป็นการซื้อเพื่อแทนที่มิไฮโล มูดริก ดาวรุ่งพุ่งแรงว่าที่สตาร์ยุคใหม่ที่มีราคามากถึง 90 ล้านปอนด์ และคุณบอกว่านี่คือการซื้อที่เป็น panic buy หรือเปล่า แต่ท้ายที่สุดนะครับ เมื่อเขาได้รับโอกาสสวมเสื้อเกราะที่มีตราของทัพปืนใหญ่อยู่ที่หน้าอกข้างซ้ายเนี่ย ผลงานของเขาเนี่ยมันก็แสดงออกมาชัดเจนนะครับว่ามันสามารถลบข้อสงสัยที่อยู่ในหัวของเหล่าเดอะกูนเนอร์ไปได้ทั้งหมดครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเรามาวิเคราะห์กันหน่อยครับว่าทำไมทรอสซาร์ถึงทำได้ดีขนาดนี้ และเขาให้อะไรกับอาร์เซนอลได้บ้างครับ อย่างแรกสุดเลยครับทรอสซาร์คือตัวรุกมากความสามารถ ย้อนกลับไปในช่วงที่ทรอสซาร์นั้นค้าแข่งกับไบรตันครับชีวิตการค้าแข่งของเขาก็ไม่ได้สวยหรูนะครับและก่อนจะกลายมาเป็นดาวยิงให้กับไบรตันเนี่ยเขาเริ่มต้นลงสนามตำแหน่งแรกคือวิงแบ็กฝั่งซ้ายในระบบหลัง 3 ก่อนที่จะถูกอดีตกุนซืออย่างแกรมพอตเตอร์นะครับค่อยๆปรับตำแหน่งการเล่นให้เขาไปเรื่อยๆพร้อมกับหาระบบที่ลงตัวให้กับทีมทำให้ทรอสซาร์นั้นมีโอกาสลงเล่นหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นปีกทั้งสองข้างวิงแบ็กหน้าต่ำเพลย์เมเกอร์หรือแม้กระทั่งตำแหน่งกองหน้าในฐานะ false nine นั่นทำให้ทรอสซาร์นะครับกลายเป็นนักเตะที่มีพื้นฐานของการเล่นฟุตบอลในหลากหลายระบบปัจจุบันนี้นะครับเขากลายเป็นตัวรุกที่มีความยืดหยุ่นในการยืนตำแหน่งได้หลากหลาย และเต็มไปด้วยคุณภาพครับเขาสามารถเล่นได้ทุกบทบาทในแดนหน้าเลยนะครับข้อดีของทรอสซาร์คือเจ้าตัวเนี่ยสามารถทดแทนผู้เล่นแนวรุกของอาร์เซนอลได้ทั้งหมดมันจะเป็นบูกาโยซาก้ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่ซึ่งถ้า2คนนี้บาดเจ็บเนี่ยนะครับทรอสซาร์ก็สามารถทดแทนได้รวมถึงกาเบรียลเฆซุสกับเอ็ดดี้เอ็นเคเทียด้วยซึ่งถ้า2คนนี้เจ็บทรอสซาร์ก็เล่นได้ครับเพราะเขาเล่นได้ทุกตำแหน่งในแดนหน้าหรือแม้กระทั่งครับสมมุติว่าโอเดการ์ดเกิดบาดเจ็บขึ้นมาทรอสซาร์ก็สามารถลงไปเล่นเป็นเพลย์เมเกอร์ได้เช่นกันครับนอกจากนั้นนะครับทรอสซาร์มี skill ที่เพียบพร้อมครับไม่ใช่แค่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งเท่านั้นทั้งสามารถเลี้ยงกินตัวได้ถนัดทั้งสองเท้าพาบอลไปกับตัวได้ดีเอาตัวรอดในพื้นที่แคบได้เก่งมากๆสร้างสรรค์เกมได้อย่างยอดเยี่ยมและความคมในการจบสกอร์ก็ไม่เป็น2รองใครเรียกว่านักเตะคนนี้เนี่ยนะครับมี multi-skill อยู่กับตัวครบเครื่องถ้าเปรียบเป็นนักรบเนี่ยนักรบรายนี้ก็คงมีทั้งมีดสั้นมีดยาวดาบซามูไรระเบิดแล้วก็ปืนพกยันปืนใหญ่เลยแหละครับสถิติของทรอสซาร์นะครับในซีซั่น 2022-2023 เนี่ยนะครับลงเล่น 29 นัด ยิง 8 ประตู แอสซิสต์อีก 9 ประตูครับหาโอกาสการยิงประตู 1.8 ครั้งต่อเกม ความคมในการจบสกอร์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเฉลี่ยอยู่ที่ 69.5% จ่ายบอล key pass 1.3 ครั้งต่อเกม เลี้ยงบอลสำเร็จ 53% ครับ เห็นไหมครับว่าสถิติต่างๆเนี่ยดูดีมากๆเลยนะครับเมื่อเทียบกับราคาของเจ้าตัว และตำแหน่งที่เจ้าตัวถนัดที่สุดนะครับนั่นคือตำแหน่งตัวรุกริมเส้นฝั่งซ้าย เขามีความอันตรายเมื่อบอลอยู่กับเท้าครับเพราะทรอสซาร์เนี่ยมีทั้งความเร็วที่จะใช้กระชากคู่แข่งมี skill ในการเลี้ยงกินตัวได้ดีอีกด้วย แต่ว่าตำแหน่งที่ทำให้เขามีความสำคัญและมีผลงานที่โดดเด่นกับอาร์เซนอลณขณะนี้ครับกลับไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดแต่เป็นตำแหน่งรองลงมานั่นคือ false nine นั่นเองครับซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยเราจะกล่าวในข้อต่อไปครับ false nine ยามจำเป็น แต่ผลงานเนี่ยต้องจำยอมเลยว่านี่คือของจริงครับเมื่ออาร์เซนอลอยู่ในสถานการณ์คับขันครับทีมกำลังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ที่เข้มข้นแต่ดันขาดนักเตะในตำแหน่งกองหน้าที่มีคุณภาพไปอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาร์เซนอลที่กำลังโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนใครหลายคนคาดไม่ถึงในช่วงต้นซีซั่นผลลัพธ์เนี่ยมันมาจากการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมของมิเกลอาร์เตต้าและเอดูประธานเทคนิคของสโมสรครับที่พวกเขาเนี่ยนะครับสามารถดึงนักเตะที่มากมายไปด้วยคุณภาพและตรงจุดในแท็กติกที่อาร์เตต้าต้องการอย่างเกมรับเนี่ยก็เป็นการดึงอเล็กซานเดอร์ซินเซนโกที่เข้ามาแล้วก็สามารถทำหน้าที่เกมรับทางฝั่งซ้ายได้เป็นอย่างดีและยังสามารถเข้ามาเติมเต็มแดนกลางให้กับทีมได้อีกด้วยส่วนเกมรุกครับก็คว้าตัวกาเบรียล เคซุสที่ถึงแม้จะไม่ได้ย้ายเข้ามาและยิงประตูเป็นกอบเป็นกำแต่ก็สามารถสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างยอดเยี่ยมจากสไตล์การเล่นศูนย์หน้าของเจ้าตัวที่อาร์เตต้าวางเอาไว้ครับพอมาถึงจุดหนึ่งครับเหมือนโลกก็กลั่นแกล้งนะครับจากนักเตะที่กำลังฟอร์มร้อนแรงกับสโมสรมีโอกาสได้รับใช้ชาติในศึกฟุตบอลโลกอีกครั้งแต่ว่าตัวกาเบรียล เคซุสเนี่ยดันมาพบกับอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าอย่างร้ายแรงขณะรับใช้ทีมชาติโดยต้องพักฟื้นรักษาตัวยาวเกือบ3เดือนเลยนะครับซึ่งมันไม่ได้ส่งผลร้ายให้กับทีมชาติเท่านั้นครับแต่มันส่งผลมาถึงสโมสรปัจจุบันที่เขารับใช้อยู่เช่นกันครับอาร์เซนอลที่กำลังมีผลงานดำเนินไปอย่างยอดเยี่ยมก็เลยต้องคิดหนักเลยครับพวกเขาจำเป็นต้องมีแผน2เอาไว้เพราะการขาดผู้เล่นคนสำคัญไปเนี่ยมันส่งผลกระทบโดยตรงต่อผลงานทีมแน่นอนซึ่งอาร์เตต้านะครับก็ยังไม่อาจจะไว้วางใจนะครับในการที่จะใช้กองหน้าที่มีเหลืออยู่เพียงแค่คนเดียวอย่างเอ็ดดี้เอเคเทียแน่ๆไม่ใช่ว่าเจ้าตัวไม่เก่งนะครับแต่ปัญหาของเอเคเทียคือประสบการณ์ยังน้อยไปหน่อยไม่สามารถรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีไว้ได้แบบตลอดรอดฝั่งครับที่สำคัญครับถ้าเกิดเอเคเทียเจ็บขึ้นมาเนี่ยปัญหามันก็จะถาโถมเข้ามาอีกมันจึงต้องหาทางออกกันแล้วครับว่าเฮ้ยเราจะเสริมตัวผู้เล่นแนวรุกเข้ามาและคนคนนั้นเนี่ยต้องสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งด้วยและหวยก็มาออกที่เลโดทรอสซาตัวรุกจากไบรตันตอนแรกเนี่ยนะครับแฟนบอลหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ้ยไอการเสริมทรอสซาเข้ามามันแก้ปัญหาตรงนี้ได้จริงเหรอวะเพราะทรอสซาเนี่ยมีผลงานที่ดีกับไบรตันในตำแหน่งปีกไม่ใช่เหรอจะสามารถมาเล่น false nine ได้หรือเปล่าคือถ้าให้พูดกันตรงๆนะครับตำแหน่ง false nine กับทรอสซาเนี่ยถึงแม้จะไม่ใช่ตำแหน่งที่เจ้าตัวถนัดที่สุดแต่ไม่ใช่ว่าจะเล่นไม่ได้เลยสักทีเดียวนะครับเพราะสมัยที่ทรอสซาเล่นอยู่กับไบรตันเนี่ยก็เคยเล่นตำแหน่งนี้มาแล้วในยุคของแกรมพอตเตอร์นี่แหละครับแล้วเจ้าตัวก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับลงเล่นตำแหน่งนี้ไปทั้งหมด 22 นัดทำไป 4 ประตูกับ3 แอสซิสต์ซึ่งทรอสซานะครับมีความคล้ายคลึงเหมือนกับกาเบรียล เคซุสเมื่อถูกจับมาเล่นเป็นกองหน้าครับคือทั้งคู่เนี่ยจะเคลื่อนที่ไปด้านข้างแล้วคอยลงมาเพื่อเชื่อมเกมในแดนกลางเพื่อช่วย support ตัวรุกริมเส้นทั้งสองข้างและถึงแม้ทรอสซาเนี่ยจะไม่ได้พักบอลได้ดีเหมือนเคซุสที่เป็นกองหน้าขนาดแท้แต่ skill ฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมในการเอาตัวรอดในพื้นที่แคบของเขาเนี่ยนะครับก็สามารถทดแทนสิ่งนี้ได้นอกจากนั้นครับเจ้าตัวยังเป็นนักเตะที่จ่ายบอล key pass และสร้างสรรค์เกมได้ยอดเยี่ยมอีกต่างหากมันจึงสามารถสร้าง Impact ให้มาร์ติเนลลี่มีผลงานที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและแน่นอนว่า Impact ของทรอสซาเนี่ยนะครับมันดูดีกว่าเมื่ออาร์เซนอลใช้เอ็นเคเทียเป็นกองหน้าครับคือทรอสซาลงมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆร่วมทีมเนี่ยสามารถผลิตสกอร์ทำผลงานได้ดียิ่งขึ้นครับขออนุญาตพูดถึงมาร์ติเนลลี่โดยตรงเลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมาร์ติเนลลี่เนี่ยทำประตูไม่ได้ใน 8 เกมทุกรายการซึ่งเอ็นเคเทียเป็นคนออกสตาร์ททั้งหมดครับและ 6 เกมหลังสุดในลีกครับมาร์ติเนลลี่ยิงไปแล้ว 6 ประตูจากการลงเล่นร่วมกับเอ็นเคเทียหรอไม่ใช่ครับแต่เป็นจากการลงเล่นร่วมกับทอสซาครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับทอสซาลงเล่นตำแหน่ง false nine ให้กับอาร์เซนอลไปแล้ว 5 นัดทำไป 6 แอสซิสต์โดยอาร์เตต้าครับออกมาชื่นชมการเล่นของเลโนทอสซาหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในตำแหน่งศูนย์หน้าว่าเรามีตัวเลือกให้เลโอเป็นตำแหน่งกองหน้าหมายเลข9 เขาเก่งจริง เขามีส่วนร่วมในหลากหลายสถานการณ์ที่อาจจบลงด้วยโอกาสใหญ่ๆมากมาย เขามีส่วนร่วมในประตูที่น่าทึ่ง เขามีส่วนร่วมในการจบสกอร์ของมาร์ติเนลลี่ด้วย การจ่ายบอลของเขาเนี่ยมันยอดเยี่ยมมากๆ เขาเก่งมากในพื้นที่เล็กๆ เขามีความคิดสร้างสรรค์เกมที่ยอดเยี่ยม และผมแฮปปี้มากๆที่มีเขาอยู่ในทีม นี่คือคำของอาร์เตต้าครับ ด้วยผลงานมันตอบได้ชัดเจนนะครับว่าการตัดสินใจของอาร์เตต้าในครั้งนี้เนี่ยทั้งการซื้อทรอสซาร์เข้ามาสู่ทีม และการเลือกใช้เขาในตำแหน่ง false nine มันส่งผลดีต่ออาร์เซนอลจริงๆ ซื้อไม่แพงแต่เหมือนถูกหวย100 ล้านเลยแหละครับอย่างที่รู้กันดีนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาร์เซนอลไม่ได้ชี้เป้าให้เลอันโดร ทรอสซาร์เป็นเป้าหมายแรกในการเสริมทัพตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาเรียกได้ว่าแทบไม่ค่อยมีข่าวเชื่อมโยงกันเลยด้วยซ้ำครับ เพราะที่จริงแล้วเนี่ยอาร์เซนอลมี number one อยู่ในใจก็คือมิคาโลมูดริกครับซึ่งนักเตะคนนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นเพชรเม็ดงามจากยูเครนเลย ซึ่งแน่นอนว่าทัพปืนใหญ่ก็พยายามตามจีบอยู่ตลอดเลยนะครับแต่สุดท้ายครับมูดริกก็ย้ายไปอยู่กับเชลซีมูดริกย้ายไปอยู่กับเชลซีด้วยค่าตัวประมาณสัก 89 ล้านปอนด์ครับ และทำให้อาร์เซนอลก็ต้องมองหานักเตะ plan B ครับเป็นการทดแทน และสุดท้ายเนี่ยก็เป็นการนำมาซึ่งเลอันโดร ทรอสซาร์คำถามที่น่าสนใจก็คือเลอันโดร ทรอสซาร์ในวัย 28 ปี กับค่าตัว 26 ล้านปอนด์เนี่ยคือตัวเลือกที่ดีสำหรับอาร์เซนอลจริงหรือเปล่า หลายคนบอกว่านี่เป็น panic buy เอาใครไว้ก่อนก็ได้หรือเปล่า แต่เมื่อทรอสซาร์ย่างเท้าลงสนามครั้งแรกให้กับอาร์เซนอลนะครับตอนนั้นเนี่ยเขาเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทรอสซาร์ใช้เวลาไม่นานครับ8นาทีเท่านั้น หลังจากที่ได้โอกาสลงไปวาดลวดลายโชว์ฝีมือเหล่ากุนเนอร์ประทับใจทันทีครับเห็นด้วยตาเลยครับว่าทรอสซาร์ดีพอครับนอกจากลงเล่นกับเพื่อนร่วมทีมอย่างเข้าขาแล้วเนี่ยนะครับเขามีส่วนร่วมกับประตูในเกมนั้นด้วยครับคือการจ่ายบอลตัดเข้ามาให้โอเดการ์ดแอสซิสต์เอ็นเคเทียยิงประตูชัยให้อาร์เซนอลดับฝันทัพปีศาจแดงในนาทีสุดท้ายนั่นเองหลังจากนั้นครับเขาใช้เวลาอีก 10 นัดในพรีเมียร์ลีกมีส่วนร่วมกับประตูไปมากถึง 7 ประตูครับนั่นคือยิง 1 และแอสซิสต์อีก 6 เห็นไหมครับว่า plan B บางครั้งเนี่ยมันอาจดีกว่า plan A ก็ได้ เพราะอาร์เซนอลครับมันจะไม่ต้องจ่ายเงินแพงมหาศาลเท่ามิคาโลมูดริกก็สามารถหานักเตะที่ลงล็อกและเหมาะเหม็งมาทดแทนได้ และถ้าพูดกันตรงๆนะเวลานี้ครับทรอสซาร์ดีกว่ามูดริกอย่างชัดเจน ไม่ใช่ว่ามูดริกไม่เก่งนะครับ แต่มูดริกเนี่ยต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้ากับทีมและปรับสไตล์การเล่นให้เข้ากับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองครับอย่างที่ทราบครับทรอสซาร์เล่นในพรีเมียร์ลีกมามากถึง 4 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการปรับตัวมันก็เลยทำให้เขาปรับตัวได้ง่ายกว่ามิคาโลมูดริกนะครับแล้วก็บวกกับการที่ทรอสซาร์เองเนี่ยปรับตัวเข้ากับแผนการเล่นของอาร์เซนอลได้ไม่ยาก เพราะมันมีความคล้ายคลึงกับจุดเด่นในวิธีการเล่นของไบรตัน นั่นคือการเล่นบอลกับพื้น และเล่นบอลตามช่องเป็นหลักครับ เอาให้เห็นชัดขึ้นอีกนะครับ ก็คือเราไปดูการจ่ายบอลของไบรตันครับ ช่วงเวลาที่ทรอสซาร์อยู่ การจ่ายบอลของไบรตันเนี่ยมากเป็นอันดับ 5 ของพรีเมียร์ลีกนะครับ เป็นรองแค่เชลซีลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและแมนซิตี้เท่านั้น น่าจะเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมทรอสซาร์เนี่ยไม่ได้ใช้เวลาปรับตัวกับอาร์เซนอลมากสักเท่าไหร่นะและนั่นก็ทำให้อาร์เซนอลนั้นเหมือนกับถูกหวยเลยแหละครับและเมื่อปรับตัวได้ทุกอย่างลงตัวนะครับแผนการเล่นก็สอดคล้องทีมเองก็มีความเชื่อมั่นในตัวเขาโค้ชเองก็ให้ความเชื่อมั่นในตัวเขาแม้ว่าราคาจะไม่แพงครับแต่ Impact เนี่ยมากมายเหลือเกินติดตามกันต่อไปนะครับว่าท้ายที่สุดเลโนทรอสซาจะสามารถพาทัพปืนใหญ่ไปได้ไกลถึงฝั่งฝันที่แฟนบอลคาดหวังเอาไว้หรือไม่อีก10นัดที่เหลือเราจะได้รู้กันครับส่วนเพื่อนๆล่ะครับมีความเห็นอย่างไรกันบ้างกับการเข้ามาของเลโนทรอสซาเขาเข้ามาเติมเต็มข้อดีตรงไหนให้กับอาร์เซนอลได้อีกบ้าง ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับนี่คือเรื่องของเกมเองละเลงข่าวนะครับถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้เนี่ยอยากให้ทำเรื่องอื่นนอกจากแมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ยก็คอมเมนต์ติชมให้กำลังใจกันมาได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจะได้มียอดวิวเยอะๆจะได้ทำบ่อยๆอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับติดตามเกมเองได้ใหม่ครับที่ขอบสนามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ